เคยสงสัยไหมคะว่าคนที่ไปไหนใครๆก็รักใครๆก็อยากจะสนับสนุนช่วยเหลือนะคะหยิบยื่นโน่นนี่ให้แม้ไม่ได้เอ่ยปากขอก็ตามค่ะคนเหล่านั้นเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่มีหรือเปล่านะคะคำตอบก็คืออาจจะใช่ก็ได้ค่ะเพราะดร.ฮิโรยุกิ อิโนอุเอะนะคะผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะคนที่ใครๆรักก็มักเป็นแบบนี้แหละเขาบอกเอาไว้ในเล่มนะคะว่าคนที่จะเป็นที่รักของคนอื่นและอยู่ในใจผู้คนได้นั้นเนี่ยจะต้องมีนิสัยหลักๆ5ข้อดังต่อไปนี้เดี๋ยวเรามา checklist ตามกันเลยนะคะข้อแรกค่ะเป็นพื้นที่สบายใจให้กับผู้คนรอบข้างข้อที่2สร้างความเชื่อใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งข้อที่3คอยเพิ่มคุณค่าและเสน่ห์ดึงดูดให้ตัวเองอยู่เสมอข้อที่4รู้จักเป็นผู้ให้ข้อที่5คอยสังเกตคุณค่าของผู้คนรอบข้างค่ะนี่ก็คือ5นิสัยหลักๆนะคะและในแต่ละนิสัยหลักเนี่ยก็ยังมีนิสัยย่อยที่จะเป็นแนวทางปฏิบัติให้เราเนี่ยหยิบไปใช้ได้อย่างจริงจังอีกด้วยค่ะซึ่งรวมแล้วนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด43ข้อค่ะเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มค่ะซึ่งเป็นผลงานจากนักเขียนที่มียอดขายรวมกว่า1ล้านเล่มในญี่ปุ่นนะคะจริงๆแล้วเราอาจไม่จำเป็นที่จะต้องทำทั้งหมดทั้ง43ข้อก็ได้นะคะแค่ไม่กี่ข้อเนี่ยก็อาจจะเสริมเสน่ห์ให้กับเราได้แล้วล่ะค่ะแล้วด้วยนิสัยเหล่านี้ล่ะนะคะมันก็จะช่วยดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเนี่ยให้เข้ามาหาเราได้อย่างไม่ยากเย็นค่ะ